ฉัน จะไปที่ห้องนอนและใส่ชุดนอนใหม่ก่อนนะ
เออครับ
และคุณค่อยเข้ามาถอดมันออกก็ได้ ถ้าคุณอยากทำ
หนึ่งนาที
ไง
จุ๊บ
โอ้คุณโอ้เออเดี๋ยวค่ะ
โอ้
โอโอเคไหมคะ
เออครับครับ โทษที
<laughs> ไม่เป็นไร โอ้มันอยู่ข้างหน้าค่ะ
เออ ว่าไงนะ
ต้องถอดจากข้างหน้า
อ๋อใช่รู้ละ
โอเค
อืมเยี่ยม
อืมได้แล้ว <laughs>
เออ ครั้งหน้าดีกว่านี้แน่
ฉันว่ามันก็น่ารักดี
อ๋อใช่มันวิเศษมาก เออ เดี๋ยวนะขอเวลาเดี๋ยวได้มะ
โอเค ไง
อืมระวัง
อ๋อ คุณรู้ดีจัง
คิดถึงมันบ่อยๆ
เสร็จแล้ว คนส่วนใหญ่ทำได้ไม่ดีในครั้งแรก
อ่อนจัง
<laughs>
ผมขอเวลาเดี๋ยวได้มะ
ได้
รอไม่ไหวแล้ว
โอ้ ว้าว โอ้ไวจริง
คืนนี้ดีที่สุดในชีวิตเลย และตอนนี้ผมคิดว่าผมอาจจะได้หลับสนิทที่สุด ในชีวิต
โอ้ แค่ครั้งเดียวก็พอสำหรับคุณแล้วเหรอ?
ผมคิดว่าไม่ใช่แบบนั้นนะ